ใช่
เรารักมากด้วยอ่ะ
ใช่แล้วตั้งแต่เด็กอะไม่เคยไปเที่ยวด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครอบครัว
อืม
เพราะพ่อเขาจะทำงานเขาจะหยุดงานไม่ได้เขาจะ
อืม
แล้วเวลาไปเขาจะรู้สึกแบบอึดหรือไม่ค่อยสนุกอะเพราะว่ามันเป็น
อืมเขายังห่วงงานอะไร
อาห่วงงานด้วยแล้ว มันมันเหมือนกับว่า มันไม่ค่อยเข้ากันนะครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้รักกันนะมัน
ใช่
จนมีอยู่ ครั้งหนึ่งได้ไปเที่ยวด้วยกันโอ้วันนั้นออฟรู้สึกแบบดีใจมากๆดีใจที่สุดในชีวิตเลย เป็นงานนิทรรศการของในหลวงนะครับ ที่เป็น ที่จัดที่เมืองทอง
เมืองทอง
ใช่แล้วเป็นงานแรกเลยที่เราได้ไปด้วยกันไปพร้อมกันแล้วแบบเป็นงานของในหลวง
พร้อมกัน
ก็แบบ
เออแล้วก็ท่านพ่อด้วย
ได้ท่านจริงๆอะครับ นะฮะได้พ่อด้วยแล้วก็ไปด้วยแล้วก็ ตั้งหลังจากนั้นมา
อืม
ก็เริ่มรู้สึกว่าเออ ทุกคนอยากไปอยากไปไหนด้วยกันแล้ว
ครับ
พ่อก็อยากไปไหนกับลูกลูกก็อยากไปไหนกับพ่อแม่ก็อยากอยู่กับลูกๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
เริ่มรู้สึกดีขึ้น
ปกติคุณพ่อเป็นคนเขียนจดหมายบ่อยป่ะครับ
ไม่ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย ออฟบอกครูไม่เคย
ไม่เคยดูไม่เคยไม่เคยดุ ไม่เคยดุลูกด้วย
อืม
เนี่ยที่ เออคือแบบว่า พี่ออมเหมือนกับแอนตรงที่ แอนไม่ค่อยคุยกับเตี่ย
เออไม่ก็คุย
แต่วันที่มาส่งหน้าบ้าน แอนไม่เคยได้กอดเตี่ย ไม่เคยเขาร้องไห้ แต่เขากอดแอนอะ
อืม
กับรายการนี้ว่าทำไมแอนได้กอดเตี่ย
ใช่อย่างที่เราพูดมาเมื่อกี้ครับว่า เห็นพ่อกับแม่บนเวทีเอ่อตอนเราแสดงคอนเสิร์ตเราเห็นเขาอะ ถือว่าก็ยังโชคดีนะที่เราได้เห็นเขาอะเพราะว่าต่อไปในชีวิตจริงอะเราอาจจะอยู่แบบเนี้ยอาจจะไม่เห็นเขาอาจจะไม่เจอเขาก็ได้ ถ้าเราท้อขึ้นมาก็ไม่มีเขาอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเหมือนที่นี่เราเหมือนเราฝึก
ใช่
เรายังถือว่าเรายังโชคดีที่เวลาเราเล่นคอนเสิร์ตเรายังเห็นเขาอยู่ตรงนั้น
เพราะเวลาทำงานจริงบางทีในอาชีพของพวกเรา เดือนหนึ่งคุณอาจจะถูกล็อกไว้หมดเลยทำแต่งานอะไรเงี้ยอาจจะเจอท่านไม่กี่วัน
ครับ
มันมัน มันมันไม่รู้จะพูดกันเป็นพลังที่ใหญ่มากเนอะ เขาให้เพียงแค่เพียงแค่กระดาษสองสามแผ่นหรือ บางคนน้อยกว่าแอลออฟด้วยซ้ำบรรทัดเดียว บรรทัดเดียวก็แต่มันเป็นพลังให้เราได้นะคะ
บางคนก็มีแค่รูปถ่าย ไม่ได้เขียนอะไร
เขาบางคนเขาก็ไม่พูดอะ แต่การ นี่คือ บางทีไอ้ไอ้สิ่งที่มันเป็นนามธรรมอย่างอย่างบางคนเล่นละครแล้วความรักอะ ครูถามว่าความรักคืออะไร ตรงเนี้ย มันออกมา ใช่ไหมครับมันมันออกมาความรักมันมันมันออกมาหลายรูปแบบมากเลยอย่างอย่างแอนก็บอกแค่สัมผัสอันเดียว เรารู้ว่ามันคือความรักบางทีบางทีตรงนี้ตรงนี้ คุณจะบอกว่าบางทีการการแสดงเนี่ยมันไม่ได้เอาแต่พูด
ไม่ไหวแล้ว
การร้องเพลงที่มีความรู้สึกก็ไม่ได้เอาแต่พูด บางทีการ การการแสดงออกทางร่างกายการการออกมาทางอารมณ์การออกมาทาง ทางสายตามันมันมันคือการแสดงเหมือนกันไม่ไม่เอาแต่พูดไม่เอาแต่ร้องพ่นไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ตรงนี้ ครูก็ได้ได้ได้มาจากเรื่องราวของพวกเรา ขอบคุณขอบคุณออฟด้วยที่แชร์ เรื่องของคุณพ่อนะครับ โอเค นิวตี้